สวัสดีค่ะนี่เราก็ต้องมาว่ากัน
มีเรื่องมาเมาสวัสดีค่ะ แพงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แซนดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปไหนกันนะคะพี่แซนดี้
วันนี้นะคะรายการของเราเนี่ยจะพาไปตะลุยหาเสื้อผ้าวินเทจที่ร้านวินเทจในลอสแอนเจลิสค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้นะคะในระหว่างที่เรากำลังเดินหาร้านวินเทจนะคะ เราก็มาแวะเติมพลังอาหารก่อนที่ร้าน Sycamore Kitchen นะคะ บนถนนลาแบร ก็ร้านนี้เขาก็จะเน้นอาหารธรรมชาติเนอะน้องแพร
อาหารธรรมชาติคืออะไร
อาหารธรรมชาติไหมคะ
ของป่าเหรอ
เขาเรียก
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะ
breakfast แบบว่าออร์แกนิก
แบบ เออเออออร์แกนิก
ใช่ ไม่ใช่อาหารธรรมชาติ
อาหารธรรมชาติ
คุณพี่
เขาเขาจะจะ
เดี๋ยวนะคะ ขอทานขอทานน้ำส้มนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่า
ชมชมค่ะชมชม
เมื่อกี้ เกือบจะไฮโซแล้วแต่ว่าขอบคุณมากเลยวันนี้พามา
ค่ะ
เปิดหูเปิดตา
พี่อยากทานอาหารธรรมชาติ
อ่ามันคือออร์แกนิกค่ะพี่ภาษาภาษาสมัยนี้นะคะ
อ๋อก็เอาก็เลย อ๋อภาษานี้ค่ะค่ะเขาเรียก
ต้องตบแกนิดนึงต้องตบแกนิดนึงอือหือค่ะ
อ๋อต้องการ เป็นอาหารเป็นอาหารออร์แกนิกนะคะทุกอย่างที่นี่ขนมปังทุกอย่างก็ทำเองหมด
เลิศอ่ะ
เดี๋ยวที่ร้านชื่อ Sycamore Kitchen นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าอาหารมีอะไรบ้าง
ค่ะ บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมาก นั่งสบายมาก เป็นแบบ outdoor แบบ
เนาะทานเสร็จแล้วเนาะอาหารอร่อยไหมคะ
ค่ะ อร่อยมาก
ค่ะแล้วเรามาอยู่บนถนนลาแบรตอนนี้ แต่เผอิญวันนี้เป็นวันอีสเตอร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายที่ก็ยังไม่เปิดหรือบางที่ก็ยังปิดอยู่ เดี๋ยวลองให้
ใช่
คุณผู้ชมชม อันนี้นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอเมริกา American Rag ซึ่งก็เป็นร้านเก่าแก่มากก็ขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ เป็นเสื้อผ้าวินเทจร้านยังไม่เปิดกันเยอะเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่ Fairfax Village นะคะ จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ใหม่ของวัยรุ่นแบบ trendy มาก ๆ พวกแบรนด์เนมที่แบบ Limited Edition นะคะ ก็จะอยู่ที่นี่ลองมาดูกันนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Thrift Store เป็นเป็น stop อันแรกของเราเนาะที่เราจะมาซื้อถอดหน้ากากออกก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อยู่ในรถ
เตรียมคือเตรียมตัวลงแล้วไง
เดี๋ยวก็ Thrift Store เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้เขาอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่า แต่ว่าเราจะแอบถ่าย แต่ว่าที่นี่มันจะมีของไงนะคะ น้องอธิบาย
จะเป็นของเอ่อมือสองอะค่ะ เป็นพวกเสื้อผ้าที่คนเอ่อย่านนี้เขา donate กันมา
อ๋อ
แล้วก็คือคือตรงนี้จะเป็นที่เราจอดรถอยู่นะคะมันจะเป็นที่ที่เขา
ค่ะ
donate เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อแผนกที่ว่าคัดคัดเลือกเสื้อผ้า
อืม ค่ะ
ที่แบบว่าสภาพดีอย่างนี้ เพื่อที่จะไปแขวนใน store คืออันนี้
ค่ะ
store นี้น้องคิดว่าเป็นของรัฐบาลนะคะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็เงินเขาก็จะเอาไปช่วยเหลือคนอะไร
ค่ะ งั้นตอนนี้ถ้าใครอยากได้เสื้อผ้าดีๆเนาะก็ต้องไป thrift store ที่มันอยู่ในแหล่งดีๆหน่อยใช่ไหมคะมัน่คุณก็ก็จะได้ของดีแล้วก็เดี๋ยวพาไปเลือกกันค่ะ
ใช จ้า
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในร้าน thrift store แล้วนะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าที่บอกเมื่อกี้นะคะ มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย และเป็นเสื้อผ้าวินเทจ ทีนี้เสื้อผ้าวินเทจเนี่ยหลายอันก็คนตาดีได้ ตาร้ายเสียนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยซื้อที่นี่ราคาไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเขาไปขายต่อเนี่ยเขาเพิ่มราคาบางทีเป็น ห้าสิบถึงร้อย เหรียญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องชมกันค่ะ
แล้วก็เลือกตัวเด็กๆพร้อมแล้วค่ะ ไป พูดไหมยี่สิบยี่สิบเหรียญ
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ของ Lawrence นะคะ ก็เหลือ ยี่สิบ เหรียญ ที่บอกว่าของที่เนี่ยค่ะ ต้องค่อยๆมาแล้วก็ใช้เวลาเลือก นี่นะคะ ก็ซื้อของมาค่ะ นี่เราต้องไปเสียค่าทางเข้าก่อนนะคะ คนละห้าเหรียญ
ค่ะ พาไปเลยค่ะเจ๊
ค่ะ
อุ๊ย
สวยไหม
สวยค่ะ
นี่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเราต้องไปซื้อตั๋วเข้าก่อนใช่ไหม
นี่นะคะ พอเราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นร้านต่างๆนะคะ เป็นเต็นท์ตั้งเรียงกัน ก็อารมณ์แบบตลาดจตุจักร
เหมือนอารมณ์ อารมณ์จตุจักรไหมล่ะ
อารมณ์ อารมณ์จตุจักรมาก
เนาะพี่ว่าอารมณ์จตุจักร
ใช่ดูดิ เสื้อผ้านะอันนี้น่าจะเป็นแบบแนวแบบทำเองเนาะพี่เนาะ
อืม
สวยอ่ะ
อุ๊ยโทษ
อุ้ย
ขอโทษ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 
ชิลมาก ดูเร็วโหยน่ารักอ่ะ
จตุจักรนะ
ใช่
อืม
แต่มันก็จะมีแบบโซนของวินเทจด้วย แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวตามกันมาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะนี่ลองดูรูปปั้นเห็นไหม
อืม
สวย
น่ารักอ่ะ น่ารัก นี่ค่ะ เจ้เขาถ่ายอะไรของเขาอยู่นะคะ
เมื่อกี้เราเข้าไปที่ร้านประเภทแบบว่าห้าสิบหกสิบนะคะเสื้อวินเทจแต่อันนี้ก็จะเป็นประมาณห้าเหรียญ
พี่น้องก็ถ่ายกันอยู่สองคน
ตอนนี้น้องเขากำลัง พยายามหาเลือกอยู่นะคะสรุปว่าชีเดินเล่นๆค่ะชีก็ได้ตัวนี้มาหนึ่ง
ดูเร็ว น่ารักมาก นี่งานปักนะจ๊ะงานปัก ราคากันนะคะว่าเท่าไหร่ นี่ค่ะ ชีเจอกระโปรงที่ชีชอบนะคะ ตัวนี้ราคา ยี่สิบเก้า เหรียญ น่าจะเป็นยืดไหมพี่
กิฟต์อ่ะอันนี้กิฟต์เนาะไม่ใส่กิฟต์อ่ะ
เลิศเลิศ นี่ค่ะ ชีลองแล้วจ้ะ ชีลองแล้วจ้า ชอบไหมพี่ สวย เหมาะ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  ไม่รู้ <laughs> พี่แซนดี้ พี่แซนดี้ได้อะไรมาคะ
เนี่ย
ในถุงในถุง
อ๋อ อันนี้ค่ะใส่แล้ว
ไหน ว้าว อ๋อ สวยสวยสวยชีเปลี่ยนเลยจ้า เลิศจ้า
น้องแพงน้องแพง
ค่ะ
น้องแพงเห็นเห็นเสื้อตัวนั้นไหมคะเดี๋ยวนะ
ไหนพี่ว่าไงคะพี่
อันนั้นนะคะน้องแพงเห็นไหม
ค่ะ เห็นเห็นค่ะ
น้องแพงว่าเก๋ไหมอะตัวเมื่อกี้
ก็สวยนะ มันเป็นยังไงเสื้ออะไรพี่
เสื้อเป็นรุ่นสมัยแบบ nineteen seventy อะไรอย่างเงี้ย
รุ่นแม่ปะ
โอ้ยตายแล้ว ไม่
ใช่รุ่นแม่ปะ
ไม่เป็นไรค่ะไปเดินต่อโอ้ยตายแล้วน้อง
น่ารักอ่ะคุณพี่โบฮีเมียนมากคุณพี่ดู ใจอินเดียนแดงแบบว่า เออ มันได้อ่ะ สวยอ่ะ น้องใส่น่ารักมากเลยเจ้าของร้าน
นี่ไงนี่ไง อันนี้ร้านขายน้ำนะคะค่ะกิฟมาก ร้านขายน้ำอะกิฟ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดชื่อ
ร้านรสเด็ดค่ะ
ค่ะ ซึ่งร้านรสเด็ดเนี่ยนะคะอยู่มาน่าจะเกินสามสิบห้าปีแล้วเป็นร้านเจ้าแรกๆเลยของที่ฮอลลีวูดที่ไทยทาวน์แล้วก็ถือว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเดี๋ยวน้องลองไปชิมดูอร่อยจริงๆน้องแพงเคยไปทานหรือยังคะ
ยังค่ะ
น้องแพงยังไม่เคยไปทานเหรอ
ยังไม่เคย
ว้ายวันนี้เปิดเปิดบริสุทธิ์น้องแพงทุกเรื่องเลยเนาะ
ใช่ เปิดบริษัทโอ้โหน่ากลัว
บริสุทธิ์เรื่องแรกคือ
<laughs> เรื่องแรกคือไม่เคยไปตลาดตรงแฟร์แฟกเมื่อกี้
ค่ะ
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องที่สองคือร้านรสเด็ดขับผ่านตลอดแต่ไม่เคยเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่ามันดูแบบคือจริงๆมันอาจจะเป็นด้วยแบบร้านมันแบบไม่ได้ดึงดูดหรืออะไรแบบนี้ไง
มัน ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอะไรยุคเก่าๆต้องถามพี่แซนดี้ค่ะ
เนี่ยค่ะนี่เรามาบนถนนฮอลลีวูดแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วร้านรสเด็ด นี่ไงเห็นไหมป้ายรสเด็ดแต่ขอให้มีที่จอดเนาะเพราะปกติที่จอดมันหาที่จอดยาก
เจอแล้วจ้า
เฮ้ย
กุ้ง
ลูกชิ้นกุ้ง
เด้งมาก ใช่ไหมนะ
จิ้มเลยค่ะ ห้าม double dip ห้าม double dip
อืม ของแท้ อืม อร่อยมากจริงๆไม่ได้โม้ใช่
ฮะ
มันเป็นแบบกลิ่นสมุนไพรกลิ่นอะไรแบบโบราณอ่ะ อืมอันนี้จริง
อืม จริงใช่ไหม พี่ถึงบอกไงว่า
อืม
อันเนี้ย
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
รสชาติเป็นไง
รสชาติดี ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยบอกเขาเผ็ดกลางก็คือแบบ
จบนะจบนะ
มาแบบ จบจบจบกลับกันมาแล้วนะคะ วันนี้แบบตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงตอนนี้ก็ประมาณประมาณบ่ายสามเหนื่อย
เหนื่อยจริงๆค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยมากนะคะ แต่เพื่อท่านผู้ฟังผู้ชมเราก็ต้องไปค่ะ
ใช
วันนี้เราทำอะไรนะคะ
่
หัวข้อจริงๆคือ
วันนี้คือเราพาไปเที่ยวชมนะคะเอ่อแหล่งสินค้าวินเทจค่ะแบบของเก่าของมือสองเสื้อผ้า
ค่ะ
เก๋ๆมีสไตล์
ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็จะเหมือนสไตล์
ค่ะ
เอ่อ จตุจักรบ้านเรานิดๆนะคะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออก แต่อาจจะเป็นจตุจักรที่มันเปิดกว้างนิดนึงเนาะ มันก็ไม่ได้แบบอัด
ใช่
อัดแน่นมาก แล้วตอนนี้อย่างที่เป็น social distancing ด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง แล้ววันนี้เราไปที่แรกมาคือที่ Thrift Store เราได้อะไรมาบ้างคะ
ใช่ค่ะ
เอาของมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
เอาของเราก่อน
เอาของน้องก่อน
อ่ะคุณพี่ดูราคาเลยดูราคา
อันนี้เป็นเสื้อผ้าแบรนด์นะคะ ของ Juicy Couture ก็เป็นเสื้อเด็ก
Juicy เป็นเสื้อเด็กค่ะ
เหลือราคา ห้าเหรียญเท่านั้น
นี่ค่ะ
นะคะ ใช
ส่ภาพดี cutting เลิศก็ไม่ต้องบอกเนาะแบรนด์นี้คือเขาแบบเลิศอยู่แล้วเหลือเท่าไหร่นะคุณพี่
ค่ะ เหลือห้าบาท ห้าเหรียญเองค่ะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาที่เนี่ยนะคะ
ห้าเหรียญเอง
ต้องไปคือตาดีได้ แล้วเวลาไปร้านพวกนี้ต้องขยัน ขยันเดิน แล้วก็
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอยากอวดอยากอวด
อันที่สอง อวดอวดอวด
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
อ่ะ ใส่ได้ ใส่ได้
เอ้ย
โอ้ยนี่ฟิตพอดีมากเลยอ่ะ ต้องให้คุณผู้ชมดู
เฮ้ยล่ะ เป็นไงคะ
อืม แล้วตอนนี้เขาฮิตมากนะ
เลิศไหมคะ
กำลังสีเขียวตองอ่อนพวกนี้ค่ะ สีเขียว สีเขียว
คือที่ชอบตัวนี้คือชอบสีก่อนเลยตอนแรก แล้วก็มาพี่แซนดี้พี่เฮ้ย
อืม
cut cutting ด
ใช่ cutting ดีค่ะ
ีตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้เหลือ เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย หกเหรียญ
ใช่หรอ
ใช่
อันนี้เปล่า
Overwear Jacket
สิบเหรียญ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 
อันนี้สิบเหรียญใช่ใช่อันนี้สิบเหรียญ
ก็ไม่แย่เด้อ
นะ
ยี่ห้ออะไรคะคุณพี่อ่านหน่อยจ้า
อันนี้ของ Nine West
เดี๋ยว
ที่บอกใช่ไหมคะ แล้วอย่างที่พี่บอกพี่เตรียมตัวไป อันนี้ก็ได้ที่มาเป็นเสื้อแจ็คเก็ตจีน
โอ้ยสวยมาก เลิศเนี่ยยืนยืนยืนเฮ้ย
นะ
ได้ได้ได้
แซบแซบ
ตัวนี้ตัวนี้เหลือแค่ เท่าไหร่อ่ะพี่หกหกเหรียญ
ใช่ ก็คือไม่มีอะไรนะคะ ก็คืออยากให้แค่ผู้ชมได้ดูว่าของที่นี่
ของถูกและดีมีจริง
ของและถูกและดีที่นี่ก็มีจริง มันก็เหมือนจะไปตลาดอะไรนะ นาเกลือ โรงเกลือ
ใช่ใช่ลงเกลือนาเกลือ
โรงเกลือ <laughs> ใตลาดโรงเกลือที่
เดี๋ยวนะ น้องเป็นสาวนาเกลือไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ตลาดโรงเกลือค่ะ ใช่มันก็จะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นชุดที่พี่แซนดี้ใส่ไปคืออะไรคะ
คือคือ อ๋อ ไม่ไม่คืออันนั้นชุดใส่ไปแต่จริงๆไปได้กระโปรงตัวนี้มาค่ะ ก็
โอ้
สวัสดีเสื้อผ้าแน่นเสื้อแน่นอันนี้
ย ผ้าเนื้อผ้าดีมาก
เนื้อผ้าดีมากค่ะเหลือแค่จริงเหลือตัวละสามสิบเหรียญแล้วต่อเขาเล่นๆน้องต่อให้เหลือตัวละยี่สิบ
จากเท่าไหร่ ยี่สิบ
ค่ะคือการไปเที่ยวแบบเนี้ยการไปเที่ยวแบบเนี้ยค่ะก็จริงๆมันจะได้อารมณ์อ่ะเหมือนเราเราไปซื้อของอ่าของน้องของน้องของน้อง
ผ้าดีมาก เดี๋ยวอยากอวดนี้อยากอวดนี้อยากอวดนี้ แจ็คเก็ตยีนจ้าดูงานปัก งานปักนะ พี่แซนดี้บอกราคาหน่อย ตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้เหลือตัวละสิบห้าเหรียญค่ะอันนี้ก็ถูกอ่ะถูกมากเลย
ดูเซมันเกิดมาเพื่อฉัน เย่
ใช่เห็นไหม
สวยงาม
วันนี้เราก็ได้อะไรสนุกสนุกนะคะเพราะฉะนั้นราคาก็ไม่แพงมากอย่างที่เราคุยกันไปเนาะทริปนี้เราไปดูเสื้อผ้าวินเทจแล้วก็ที่เห็นในคลิปอะค่ะมันก็จะเป็นสถานที่ที่พาไปก็จะเหมือนจตุจักรอันคนที่เอ่อวันอาทิตย์นะคะพวกวัยรุ่นแล้วก็คนที่แบบ
ค่ะ
trendy trendy อย่างพวกเราสองคนก็จะไปเดินตลาดพวกนี้กัน ถ้านึกภาพไม่ออกก็ตลาดนาเกลือเอ้ยตลาดโรงเกลือตลาดโรงเกลือนะคะ
ค่ะ โรงเกลือ หรือจตุจักรโซนโซนเอ่อเสื้อผ้ามือสอง
หรือจตุจักร เสื้อผ้ามือสองค่ะ
ใช่น้องคือต้องบอกเลยว่าน้องชอบพวกอะไรอย่างนี้ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่แล้วอืมพวกแบบว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะพาไปที่ไหนต่ออีกนะคะสำหรับวันนี้รายการมามีเรื่องมาเมาส์
ใช่ค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ
แต่ถ้าสมมติว่า
อ้าว คุณพี่เดี๋ยวนะ
if you no no I mean แต่ just in case somebody want to follow นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะชื่อ
ยัง ไงนะ ไทย Talkative ค่ะ
Thai Talkative YouTube นะคะ so just in case you guys want to subscribe and click like and notification, we gonna like really appreciate that. Thank you, and please follow us on Talkative Thai Talkative.
Thank you. ไทย Talkative คุณพี่